สวัสดีครับ ผมนายจินนรงค์ศรีวงศาครับ เป็นลูกเสือมังกรเทศนะครับอำเภอกันทรวิชัยครับ วันนี้จะมานำเสนอแผนที่ท่องเที่ยวอำเภอกันทรวิชัยครับ จะมา บอกสถานที่สำคัญที่สุดนะครับ ก็คือ หอนาฬิกานะครับ ตรงมาก็จะเป็น สามแยกกาฬสินธุ์นะครับ ส่วนตรงไปก็จะเป็นอำเภอโกสุมนะครับ เลี้ยวขวาขึ้นมาก็จะเป็น เลี้ยวขวาขึ้นมาตรงขึ้นมาจะเป็น ทางไปวัดพระยืนนะครับ ส่วน เลี้ยวขวานี้ก็จะผ่านบิ๊กซี และแม่น้ำชีนะครับ ตรงขึ้นมาอีก ถ้าเลี้ยวซ้ายก็จะไปอำเภอเชียยืนนะครับ ส่วนตรงขึ้นมาก็จะเป็น ว่าที่ อำเภอกันทรวิชัยนะครับ นี่คือข้างๆก็จะเป็นหนองบัวนะครับ ตรงไปก็จะเป็น ทางไปกาฬสินธุ์นะครับ ส่วนเลี้ยวซ้ายก็จะเป็น ไปอำเภอเชียยืนนะครับ
สวัสดีครับ ผมนายธนากรนันทบาล เป็นลูกเสือมองเทศจังหวัดมหาสารคามอำเภอกันทรวิชัยครับ รหัสประจำตัว 35201 ครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวนะครับ เริ่มจากจุดสำคัญของจังหวัดมหาสารคามนะครับ ก็คือหอนาฬิกานะครับ ถ้าตรงมาตรงนี้จะเป็นสามแยกกาฬสินธุ์นะครับ แต่ถ้าตรงไปจะเป็น ไปอำเภอโกสุมนะครับ ขึ้นมานะครับ จะเป็น
มีที่วางพานอยู่ที่
ทางด้านขวาจะมีบิ๊กซีนะฮะ ทางด้านซ้ายจะเป็นแม่น้ำชีฮะ แล้วก็ขึ้นมาอีกเลี้ยวซ้ายจะไป อำเภอเชียงยืนนะครับ แล้วก็ ตรงขึ้นไปจะเป็นจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ แต่อยู่ทางด้านขวาจะมีผมแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวเป็นวัดพระยืนครับ วัด
สวนนะว่ะ
สุวรรณวาสนะครับ